เปาแฟนซีนะคะ เมื่อกี้เราใช้รังถึงสองชั้นหนึ่งนะคะนี่ น่ารัก สวัสดีสวีดัดจ้าสำหรับวันนี้เราจะมาทำไส้ซาลาเปาหมูสับนะคะ สูตรครูมุดนะคะ วันนี้เราจะมาแนะนำอัตราส่วนผสมของไส้นะคะ ว่ามีอะไรบ้างนะคะ เรามาดูนะคะ ตัวที่หนึ่งเราจะใช้หมูบดติดมันนะคะนี่ ใช้หมูบดติดมันเพื่อให้หมูมีความนุ่มขึ้นแล้วก็อร่อยมากขึ้นนะคะ เราจะใช้หมูบดติดมันห้าร้อยกรัมนะคะ ตัวต่อมาเราจะใช้แครอทหั่นเต๋า นี่นะคะ สามสิบกรัม ใช้เห็ดหอม เราใช้เห็ดหอม หั่นเต๋าห้าดอกนะคะ แช่น้ำก่อนแล้วก็หั่น นะคะ ใช้ห้าดอก ตัวต่อมาก็เป็น หัวหอมใหญ่ เราใช้ครึ่งหัวนะคะ ตัวต่อมา ต้นหอมซอยสองต้นนี่นะคะ ตัวต่อมาเราก็จะใช้ น้ำมัน ซีอิ๊วขาว อันนี้ซีอิ๊วขาวนะคะสามช้อนโต๊ะนะคะ ใช้น้ำมันหอย นี่นะคะ เราใช้น้ำมันหอย ห้าช้อนโต๊ะนะคะ น้ำมันงา น้ำมันงาเราจะใช้หนึ่งช้อนโต๊ะ ตัวต่อมา อันนี้เป็นน้ำตาลทราย น้ำตาลทรายเราใช้สี่ช้อนโต๊ะนะคะ ตัวต่อมาก็คือพริกไทยป่นเราใช้ หนึ่งช้อนโต๊ะ แป้งข้าวโพด แป้งข้าวโพดเราใช้สี่ช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็ตัวสุดท้ายก็จะเป็นไข่เค็มนะคะ อันนี้เป็นอัตราส่วนผสมของไส้นะคะ ที่เราเห็นอยู่ตรงหน้านะคะ ไข่เค็มเราจะใช้เฉพาะไข่แดงนะคะ จะนึ่งนึ่งก่อนก็ได้นะคะทำให้สุกก่อนหรือว่า จะใช้ไข่ปกติไข่เค็มก็สุกอยู่แล้วนะคะ อันนี้ก็เป็นส่วนผสมของไส้ซาลาเปานะคะทั้งหมดนะคะ ค่ะต่อมานะคะ ก็จะมาดูส่วนผสมของไส้ซาลาเปานะคะ ว่าเราผสมกันยังไงบ้างนะคะ เราก็เตรียมหมูนะคะ แล้วก็ใส่ซีอิ๊วขาวนะคะ ใส่น้ำมันหอยลงไปนะคะ ใส่น้ำมันงานะคะ ใส่น้ำตาลทรายลงไปนะคะ ใส่พริกไทยป่นนะคะ แล้วก็ใส่แป้งข้าวโพดนะคะ แล้วเราก็ทำการนวดให้เข้ากันนะคะ ส่วนผสมผักนะคะ เราจะใส่ หลังจากที่เราคน หมูจนเหนียวแล้วนะคะ นี่นะคะ พอดูส่วนผสมเริ่มเหนียวเราก็จะใส่ผักตามลงไปนะคะ นี่นะคะ ส่วนผสมของแป้งซาลาเปานะคะ ก็จะมีแป้งกิเลนเหลืองนะคะนี่ เราใช้ สามร้อยแปดสิบ กรัม ผงฟู นี่นะคะ สองช้อนชา แล้วก็น้ำมันรำข้าวนะคะ เราใช้ สี่ช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็ของเหลวที่เราพักไว้เมื่อตะกี้นะคะ มียีสต์น้ำตาลทราย แล้วก็นมสดนะคะ หลังจากที่เราพักไว้ ห้า นาทีนะคะ ก็จะมีความ มีการทำงานของยีสต์นะคะ ฟองขึ้นแบบเท่าตัวเลยนะคะนี่ ต่อมานะคะ เราก็จะมาทำการร่อนแป้งกันนะคะ เพื่อกรองสิ่งสกปรกออกไปนะคะ แป้งกับผงฟูนะคะ แล้วก็ทำการร่อนแป้งนะคะ พอเราร่อนแป้งเสร็จแล้วนี่นะคะ ถ้าเราไม่ร่อนก็จะมีเม็ดสิ่งสกปรก ไม่ใช่สิ่งสกปรก เป็นสิ่ง ที่แข็งนะคะนี่ ถ้าเอามาทำมันก็จะทำให้แป้งไม่ขาวเนียนนะคะ ต่อมานะคะ เราก็จะใส่น้ำมัน รำข้าวนะคะ ใส่ลงไปเลย แล้วก็เราจะใส่ของเหลวที่เราเตรียมไว้ก็คือยีสต์น้ำตาลแล้วก็นมสดนะคะ ใส่ทั้งหมดลงไปนะคะ แล้วเราก็จะคนให้เข้ากันนะคะ เราค่อยๆตะล่อมให้เข้ากันนะคะ คนไปเรื่อยๆค่ะ นี่นะคะ แป้งที่เรา ผสม เสร็จแล้วเราก็จะทำการนวดนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเปลี่ยนใส่ถุงมือเพื่อนวดนะคะ แป้ง ที่เรา ผสมนะคะ จะเห็นว่ามีความขาวนะคะ เดี๋ยวเราจะไปเปลี่ยนถุงมือนะคะ เพื่อความสะอาดนะคะ แป๊บหนึ่งนะจ๊ะ จ้ามาจะเราจะพาทำซาลาเปาแฟนซีนะคะ เราจะผสมสีผสมอาหารไว้มีสีแดง สีเหลือง สีน้ำเงิน แล้วก็อันนี้เป็นสี ดำนะคะ สีดำก็เกิดจากสีแดงผสมสีน้ำเงินแล้วก็สีเหลืองนะคะ เราจะได้เป็นสีดำนะจ๊ะ แล้วเราก็นำไปผสมกับ แป้งซาลาเปาที่เรานวดไว้นะคะ นี่นะคะซาลาเปาแฟนซีน้องลูกเปาแฟนซีนะคะ เมื่อกี้เราใช้รังถึงสองชั้นหนึ่งนะคะนี่ดูนะคะหน้าตา น่ารัก น่ารักเกินปุยมุ้ยนี่นะคะ น่ารักมาก